ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก พามาชมสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหรือว่ารัฐบาลลาววันที่29นะครับ ว่าออกตัวใดนะครับเด้อ ผลออกนะครับก็6ตัวก็คือ4 2 3 3 5 6 9ครับ5ตัวก็2 3 5 6 9 4ตัวก็ประกอบด้วย3 5 6 9ครับ3ตัวก็5 6 9ครับ69ครับล่าง มาเบิ่งผลสรุปนะครับผมให้ก็คือเขาครับ42นะครับนะ บางมองก็อาจจะเป็นบน ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับแต่ละพื้นที่ แล้วก็69ครับอาจจะเป็นบนหรือล่างแต่ละพื้นที่ให้เหมือนกันครับ แต่ว่า ก็โอเคอยู่ครับ ตามต่อนะครับเด้อ แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ลาวพัฒนานะครับ รัฐบาลลาว ประจำวันที่1เดือน8ครับ64ครับผม เด่น4กับ5กับ7ครับ4 5 7 3ตัวนี่อย่าลืมตัดเอานะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็จับคู่กันนะครับทุกอย่างไปครับครับ ว่าหลายใหญ่ห้าง โควิด เข้ามาแล้วก็ได้ลืมไปใช้ต้องมีอันตรายมากครับ วิกฤตมากครับประเทศไทยเราก็สู้ไปนำกันเด้อผมก็บ่สบายมาหลายอาทิตย์แล้ว3ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ3ตัวเด้อ3ตัว พี่น้องผู้ใดก็จับเอานะครับ2ตัว เดี๋ยวมาเจาะให้ครับ 51 52 54 57ครับ 70 71นะครับ 74 75 76ครับ กันเบิ้ลนะครับ 44 55นะครับ 77 ชุดกันนะครับ ตอบคอมเมนต์ช้าขอโทษขออภัยนะครับ แล้วก็67ครับ นี่ชุดกันนะครับเด้อ ตัวที่ผมชอบนะครับเด้อ กับตัวนี้นะครับ มักอยู่แล้วครับเลขเบิ้ล นี่แหละครับตัวสีแดงคือผมมักส่วนตัวนะครับสุดท้ายนี่ท้ายสุดแล้วก็อย่าลืมดูแลสภาพดีนะครับความฮักของพ่อแม่เยเสมอ ตอบคอมเมนต์ช้าผมก็ขอโทษอภัยนะครับกดหัวใจให้ก็อย่าว่าผมเด้อ ผมบ่สบายครับ โควิด-19 ก็มาแล้วโควิดมันน่ากลัวครับความรักพ่อแม่เยเสมอครับ